ท่าน ตถาปุญโญภิกขุถามมาว่าอาตมาอยากจะ ถามปัญหาสักหนึ่งข้อคำว่านิพพานนั้นเป็นของที่พิสูจน์ได้ยากคือสภาพของนิพพานนั้นกล่าวว่าโลกนี้ก็ไม่ใช่โลกหน้าก็ไม่ใช่ระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่ใช่และนิพพานก็ไม่มีนามรูปแล้วยังกล่าวว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งอยากจะทราบว่าอะไรเป็นตัวเสวยสุขของนิพพานคำถามนี้ดีมาก คำถามนี้เราจะเจอทั้งฝ่ายพุทธเราก็สงสัยไม่ใช่พุทธก็ยิ่งสงสัยใหญ่ ท่านอย่าได้สงสัยเลยว่านิพพานน่ะไม่มี นิพพานมีแต่ผมได้ตอบท่านแล้วว่ามีอย่างโลกไม่มี ความมีของนิพพานน่ะโลกไม่มีนะความมีอย่างโลกมีน่ะในนิพพานไม่มีเพราะเหตุนั้นน่ะการที่จะอธิบายนิพพานจะอธิบายได้สองใน ในรับในหนึ่งในปฏิเสธในหนึ่งในรับเช่นพุทธพจน์ที่ตรัสบอกว่านิพพานังปรมังสุขัง นิพพานตนเป็นบรมสุข นี่นี่เป็นในรับ ในปฏิเสธก็อย่างที่ว่าไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกหน้า อ่าไม่ใช่ที่โน่นไม่ใช่ที่นี่ทำไมต้องปฏิเสธอย่างนั้น เพราะถ้าไม่ปฏิเสธอย่างนั้นน่ะไม่ได้จะชี้อะไรให้เห็นจะเอาอะไรมาเปรียบกับนิพพานจะเอาอะไรมาเปรียบอะไรกันในโลกก็ไม่ได้จะหยิบสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกไปเปรียบกับนิพพานก็ไม่ถูกเพราะได้กล่าวมาแล้วว่าสิ่งที่โลกมีนิพพานไม่มีสิ่งที่นิพพานมีไอ้โลกมันก็ไม่มี นี่มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้ามาไม่ปฏิเสธเสียอย่างนี้นะแล้วจะไปเอาอะไรมาอธิบายล่ะต่างคนต่างไม่มีกันและกันอย่างนี้ มันก็มีทางในจะอธิบายบอกว่านิพพานนะ ไม่มีอย่างที่โลกมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทั้งหมดนี่ไม่มีนั่นแหละนิพพาน สิ่งที่ตรงข้ามนี่ทั้งหมดนั้นนั่นแหละนิพพานคล้ายๆกับคนนี้ คนที่ไม่เคยกิน กินหวานเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้จักคำว่าหวาน ไปถามคนคนที่เขาเคยกินหวานมาแล้วบอกว่าเอ้ไอ้หวานนี่มันมีรสชาติยังไงกันพ่อคุณ ปวดหัวละสิกูมาถามว่าหวานยังไงแต่เคยกินหวานนะไม่เคยเออจะอธิบายความหวานให้แกฟังเข้าใจไงดีอ้าว ต้องอธิบายในทางปฏิเสธสินะ นี่นะ ไม่ใช่รสเปรี้ยวไม่ใช่รสฝาดไม่ใช่รสเค็มไม่ใช่รสมัน ไม่ใช่ไม่ใช่รสจืดไม่ใช่รสปลา นั่นแหละรสหวานล่ะรู้ไหม ถามงี้ นี่ นั่นแหละคือนั่นแหละคือนั่นแหละคือรสหวาน เนี่ย นั่นแหละคือรสหวานอธิบายอย่างนี้ นี่ก็เหมือนอย่างนี้แหละอธิบายนิพพานก็ต้องอธิบายแนวนี้คือสิ่งที่นิพพานมีนะโลกไม่มีไอ้ขั้นสิ่งไอ้นิพพานไอ้โลกมีนิพพานก็ไม่มี เพราะเหตุนั้นเมื่อเรายังไม่เข้าไปถึงนิพพานแล้วการที่จะมาตั้งปัญหาว่านิพพานคืออะไรพระองค์ก็ต้องอธิบายในทางปฏิเสธให้ฟังว่าไม่ใช่ที่โน่นไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่อย่างโน้นไม่ใช่อย่างนี้นั่นแหละคือนิพพานสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั่นแหละคือนิพพาน เหมือนกับว่า ไอ้รสที่ตรงข้ามกับขมเค็มฝาดจืดเปรี้ยวปลา นั่นแหละคือรสหวาน เนี่ยอธิบายอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องรับรู้เอาไว้ซะก่อน จนกว่าเมื่อไรเราไปกินรสหวานในตัวเองนี่เราก็โทษอย่างนี้เองนี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละนิพพานนี่แหละรสหวานละนี่นี่นัยยะหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่งทรงอธิบายในทางลัด คือในคำที่ว่านิพพานังปรมังสุขัง ถามว่าก็นิพพานไม่มีนามรูปแล้วอะไรไปเสวยสุข คำว่าปรมังสุขังนี่นะไม่ใช่เวเวทยิตสุขนะ พระนิพพานไม่มีเวทนาไม่มีขันธ์แล้ว คำว่าสุขในที่นี้คือสุขอย่างอย่างที่ว่าไม่ต้องมีตัวผู้เสวยสุขเข้าใจไหมครับ เพราะเหตุที่ว่าไม่มีตัวเสวยสุขนั่นแหละมันถึงเป็นบรมสุข ถ้าตราบใดยังมีตัว ยังอยากจะให้มีตัวเข้าไปเสวยสุขนั่นไม่ใช่บรมสุขนั่นยังเป็นเวทนาสุขสุขเวทนา ยังใช้ไม่ได้ เป็นเวทยิตสุขยังใช้ไม่ได้ยังไม่ใช่บรมสุขที่ทรงใช้คำว่าบรมสุขนะเพราะมันไม่มีตัวที่จะไปเสวยสุขมันจึงเป็นบรมสุข บรมสุขในที่นี้นะเป็นเพียงแต่คำ เปรียบเปรย ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องมีตัวเข้าไปเสวยไม่ใช่เป็นคำเปรียบเปรย คล้ายๆกับอย่างนี้ คนที่ไม่เคย คนที่ไม่เคยเลยนะฮะ ไม่เคย ขึ้นมาทัศนาจรบนบกสัตว์อย่างปลาใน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 ทะเลเนี่ยไม่เคยรู้ว่าบนบกน่ะมีอะไร เต่าตัวหนึ่งเต่ากัตภาพมันเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เที่ยวบนบกก็เที่ยวเที่ยวป่ารอบแล้วก็ลงลงน้ำปลาก็มาถามเต่าบอกพี่เต่า บนบกนั้นเป็นยังไงกันนะพี่เต่าอธิบายให้ฟังหน่อยสิเต่าก็อธิบายว่าโอ้บนบกนะมันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะ เนี่ย ไม่มีอย่างที่ในน้ำมีนะ นี่เอ๊ะปลาฟังก็ไม่เข้าใจไม่น่าเลยบนบกมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เนี่ยฉันใดคำว่าบรมสุขก็เหมือนกันครับ บรมสุขในที่นี้น่ะโปรดให้เข้าใจว่าเป็นคำเปรียบเปรยเท่านั้นเอง เปรียบเปรยว่าในนิพพานน่ะไม่มีเวทยิตสุขเหตุที่ไม่มีเวเวเวทยิตสุขมันจึงเป็นบรมสุข คือสุขอย่างชนิดที่ไม่ต้องมีตัวผู้เสวย ตราบใดยังมีตัวผู้เสวยอยู่ตราบนั้นยังไม่ใช่สุข นิพพานยังมีตัวผู้เสวยน่ะคือนิพพานของพราหมณ์เขา อาตมัน นิพพานของพราหมณ์น่ะ พราหมณ์ก็สอนนิพพานเหมือนกับพุทธ แต่ไปต่างกับพุทธนิดเดียวให้เฉียดกันนิดเดียวเฉียดกันตรงที่ว่าพราหมณ์ยังอยากจะให้มีตัวผู้เสวยสุขเหลืออยู่คืออาตมันยังมีอยู่พุทธเราสอนบอกว่าตราบใดยังมีอาตมันตราบนั้นยังไม่ใช่สุขแท้ต้องดับอาตมัน คล้ายๆพูดบอกว่า จะให้มีความร้อนโดยไม่ต้องมีไฟไม่ได้เมื่อมีไฟก็ต้องมีความร้อนมีร้อนก็ต้องมีไฟเพราะฉะนั้น พราหมณ์อยากจะให้มีความร้อนแต่ไม่มีไฟใช้ไม่ได้พุทธเราจึงสอนให้ดับทั้งไฟด้วยความร้อนก็ดับ อะไรฮะ อ้าวโลกุตระจิตมีนิพพานในที่นี้ ไม่ใช่อนุปาทิเสสนิพพานนี่ครับท่าน ที่ผมว่านี่หมายถึงอนุปาทิเสสนิพพาน
ว่าที่ว่านิพพาน
ไม่ใช่โลกุตระโลกุตระจิตนั่นนะเป็นเสวยสุขชนิดนิพพานยังมีชีวิตอยู่เป็นสัอุปาทิเสสะ ผมเคราะห์ได้ว่าโลกุตระ จิตเป็นผู้เสวยสุขนิพพานนะฮะแต่หลังจากพระอริยะองค์นั้นดับไปแล้ว อะไรเป็นผู้เสวยล่ะต้องดับไปตัวนี้ดับไปตัวเสวยไม่นิพพานไม่มีโลกุตระจิตเหลืออยู่ไม่มีเมื่ออนุปาทิเสสะไปแล้วที่ผมอธิบายนี่หมายถึงอนุปาทิเสสะนิพพานหมายถึงไม่ไม่ใช่หมายถึงสัอุปาทิเสสะนะถ้าหมายถึงสัอุปาทิเสสะแล้วก็แน่นอนยังมีชีวิตอยู่นี่ครับก็ต้องมีตัวเสวยสิเวทนายังมีอยู่นี่ครับ ปัญจขันธ์ยังมีอยู่นี่นี่หมายถึงอนุปาทิเสสะ พระอรหันต์หลังจากตายแล้วพูดง่ายๆหลังจากตายแล้ว เนี่ยจึงเป็นบรมสุขแท้ เพราะขันธ์ห้าที่จะมารับวิบากทุกข์ก็ไม่มี พระอรหันต์ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เพียงสุขเพียงชั้นในนะข้างนอกท่านยังทุกข์นะ เพราะว่ายังภาราเวปัญจขันธาท่านยังแบกขันธ์อยู่นี่ นี่ ยังหนักอยู่ยังมียังเป็นภาระอยู่